ขอเจริญพรโยมผู้ชายท่านหนึ่งก็มา เล่าเรื่องปลดทุกข์ว่าผม แม่บ้านคือภรรยาผมก็ถามคาดคั้นจะเอาความจริงให้ได้ อาตมาก็บอกว่าเคยได้ยินคนกล่าวไว้เหมือนกันนะว่าถ้าผู้หญิงมาถามความจริงก็ตอบไปเถอะเพราะเป็นไปได้ที่เธอรู้ข้อมูลนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ต้องการได้ยินจากปากเราอีกครั้งหนึ่งก็เท่านั้น ท่านทั้งหลาย ข้อมูล ที่เราจะต้อง ให้กับใครไปเหมือนกับเทน้ำใส่ช้อน และสุดท้ายเราก็ต้องกลืนต้องกินเข้าไปถ้าเราให้ข้อมูลที่แท้จริง ก็ต้องยอมรับว่าหลังจากที่เราให้ข้อมูลไปจะสาดใส่หน้าเราเพราะฉันรู้นะว่าแกทำอย่างนี้เอาก็ฉันพูดความจริงไปแล้วจะสาดใส่หน้าเราหรือจะดื่มมันก็กลับมาหาเราก็ยังดีเสียกว่าที่จะเป็นข้อมูลที่เท็จจริง ข้อมูลที่เท็จจริงคือมันเป็นเท็จจริงๆมันเป็นเท็จจริงๆมันไม่มีของจริงเหมือนกับน้ำสกปรก ที่สุดท้ายใส่ช้อนมาแล้วมันก็เข้ามาสาดเข้าหาเราหรือเราต้องดื่มเข้าไปมันก็เป็นข้อมูลที่สกปรก น้ำสกปรกกับน้ำไม่สกปรกสุดท้ายเราก็ต้องเป็นผู้กลืนกินตามหลักธรรมของพุทธศาสนาคือทุกอย่างที่ทำล้วนเป็นกรรมที่จะต้องย้อนกลับมาหาเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ท่านทั้งหลายวันนี้มาฆบูชาค่ำคืนนี้ทุกวัดเวียนเทียนทั่วประเทศไทย ใจใสเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนในสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้สะอาดขาวรอบจริงใจต่อกันให้ข้อมูลที่แท้จริงมันจะกลับมาหาเรารูปแบบไหนลูกผู้ชายต้องกล้ายอมรับ หรือข้อมูลที่เท็จจริงถ้าหากว่าเลือกที่จะเป็นเท็จจริงๆก็ต้องยอมรับว่ามันจะกลับมาแบบเหม็นๆ กลับมาแบบเหนอะหนะ ข้อมูลเท็จจริงข้อมูลแท้จริง ก็สามารถเลือกได้ธรรมะวันนี้ขอเราทุกท่านจงอยู่ร่วมกันอย่างจริงใจต่อกันและกันไม่หักหลังและทรยศความรักที่มีต่อกันและกันทุกๆองค์กรขอเจริญพรธรรมะมาฆบูชา